สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสยองขวัญเรื่องหนึ่งกันนะคะ มาจากเรื่องเล่าที่ชื่อว่าน้องแก้ว ตุ๊กตาที่ไม่ยอมถูกทิ้งค่ะ
สวัสดีครับ
คือพอพูดถึงของเก่าของมือสองของวินเทจเนี่ย มันก็มีเสน่ห์นะ แต่บางทีมันก็พ่วงเรื่องลึกลับๆมาด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยครับ ของเก่า โดยเฉพาะของที่แบบผ่านมือคนมาเยอะๆเนี่ย บางทีมันก็เหมือนมีเรื่องราวหรือพลังงานบางอย่างติดมาด้วย ซึ่งเรื่องน้องแก้วนี้ก็เข้าข่ายนั้นเลย
ตัวละครหลักคือณิชาใช่ไหมคะ ที่เป็นนักสะสมของวินเทจ
ครับ ณิชาไปเจอตุ๊กตาผ้าเก่าๆตัวนี้ ชื่อน้องแก้วที่ตลาดมือสอง
ตุ๊กตาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ พอจะนึกภาพออกไหม
ตามข้อมูลก็คือ เป็นตุ๊กตาผ้าทำมือเก่าๆหน่อย ตาข้างหนึ่งเป็นกระดุมสีดำ อีกข้างเป็นลูกปัดสีฟ้า ผ้าก็ซีดๆมีรอยปะด้วย
อืแต่ก็ดูน่ารักหรือเปล่าคะตอนแรก
เหมือนจะดูใจดีนะครับ ตอนแรกเห็นว่ามีรอยยิ้ม แต่จุดสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่คำเตือนตอนซื้อเนี่ยแหละครับ
อ๋อ ที่มีคนเตือนไว้
ใช่ครับ เป็นคุณยายเจ้าของแผง แกกำชับเลยนะ บอกว่าถ้าเอาไปแล้ว อย่าทิ้งมันนะ ตุ๊กตาตัวนี้ชื่อน้องแก้ว มันไม่ชอบถูกทิ้งเลยจริง
โห เตือนแรงเหมือนกันนะคะ แล้วณิชาว่าไงคะ ตอนนั้น
ๆ ก็คงรับปากไปงั้นๆแหละครับ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก อาจจะคิดว่าเป็นความเชื่อคนแก่อะไรอย่างนี้
ค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ ไล่เรียงกันเลยดีกว่านะคะว่า หลังจากน้องแก้วเข้าบ้านณิชาแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง จากคำเตือนง่ายๆ กลายเป็นเรื่องสยองขวัญได้ยังไง
ได้เลยครับ เริ่มคืนแรกเลย ณิชาก็เอาตุ๊กตาไปวางไว้ข้างเตียง ตามประสาคนชอบของสะสม
ค่ะ ก็ดูปกติดี
แต่กลางดึกคืนนั้นแหละครับ ณิชาหลับอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ เย็นๆ มาแตะที่แก้ม
อุ๊ย ขนลุกเลยค่ะ แล้วไงต่อคะ
เธอก็สะดุ้งตื่นสิครับ แต่พอมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนะ
ณิชาคงคิดว่าฝันไปหรือคิดไปเองแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนแรกก็พยายามหาเหตุผลแบบนั้นแหละ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิ
อ้าว มีอีกเหรอคะ คืนแรก
ครับ หลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งณิชาก็ได้ยินเสียงกึกกึกเบาๆ
เสียงจากไหนคะ
จากโต๊ะข้างเตียงนั่นแหละครับ พอลืมตาดูอีกที คราวนี้ ตุ๊กตาน้องแก้วที่จำได้ว่า วางหันหน้าไปทางอื่น มันหันหน้ามาทางเธอ เหมือนกำลังจ้องอยู่เลย
โห อันนี้เริ่มไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ฝันแล้ว ตุ๊กตาขยับเองได้นี่สิ
ชัดเจนเลยครับ แต่น่าสนใจว่าณิชาก็ยังพยายามหาเหตุผลอื่นอยู่นะ คิดว่าลมพัดหรือเปล่า ทั้งที่หน้าต่างก็ปิดอยู่
ก็คงยังไม่อยากเชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่เป็นกลไกป้องกันตัวเองเนอะ
ครับ ประมาณนั้นเลย การหาเหตุผลมาอธิบาย rationalization เนี่ย มันช่วยลดความกลัวได้ แม้ว่าหลักฐานมันจะเริ่มขัดๆแล้วก็ตาม แต่การกระทำของตุ๊กตาคืนแรกนี่ เหมือนแค่ลองเชิงก่อนนะ เริ่มจากเบา
แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้น ณิชาทำยังไงต่อคะ ยังเก็บน้องแก้วไว้ข้างเตียงไหม
ๆ ไม่แล้วครับ เริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างแรงเลย ถึงจะยังพยายามบอกตัวเองว่าคิดมาก แต่ก็ตัดสินใจย้ายน้องแก้วไปเก็บในกล่องเก็บของที่มุมห้องนั่งเล่นแทน
อ๋อ คือเอาออกไปให้พ้นสายตาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ คิดว่าถ้าไม่เห็นใกล้ๆอาจจะดีขึ้น เป็นการสร้างระยะห่างดู
แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลเลยใช่ไหมคะ เพราะวันที่สองนี่หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมจริง ๆ ครับ ระหว่างที่ณิชานั่งทำงานอยู่ที่บ้าน เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆอีกแล้ว
เสียงอะไรคะคราวนี้
เสียงเหมือนคนเดินลากเท้าเบาๆอะครับ ดังมาจากมุมห้องที่เก็บกล่องน้องแก้วไว้
หลอนเลยค่ะ แล้วเธอไปดูไหม
ไปดูครับ แล้วภาพที่เห็นนี่คือ ชัดเจนกว่าเดิมมาก กล่องที่ปิดไว้มันเปิดอ้าออก
เอ๊ะ เปิดเองได้ไง
นั่นน่ะสิครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ บนพื้นที่มีฝุ่นเกาะอยู่ มีรอยเท้าเล็กๆ เป็นทางเลยครับ จากกล่องมาถึงกลางห้อง แล้วตัวน้องแก้วก็นั่งแป้นแล่นอยู่ตรงนั้น
รอยเท้า โห อันนี้คือปฏิเสธไม่ได้แล้วนะคะ มันคือหลักฐานทางกายภาพเลย
ใช่ครับ ชัดเจนมาก รอยเท้านี่แหละที่ยกระดับความน่ากลัวขึ้นไปอีกขั้น มันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาขยับ แต่นี่คือการเคลื่อนที่ที่ทิ้งร่องรอยไว้ เป็นการประกาศตัวตนเลยก็ว่าได้
เหมือนจงใจให้เห็นเลยนะคะว่าฉันอยู่นี่ ฉันขยับได้นะ อะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ มันเหมือนการสื่อสารที่แรงขึ้น คุกคามในโลกจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่แค่ความรู้สึก ณิชาตอนนั้นคงทั้งกลัวทั้งสับสนไปหมดแล้วแหละ
แล้วการที่ตุ๊กตามันมานั่งอยู่กลางห้องเหรอคะ มันมีความหมายพิเศษไหมทำไมไม่ไปซ่อนหรืออยู่ที่อื่น
อันนี้น่าสนใจครับ การมาอยู่กลางห้อง อาจจะตีความได้ว่าเป็นการเรียกร้องความสนใจ หรือยืนยันว่า ฉันอยู่ในพื้นที่ของเธอนะ ไม่ได้หลบซ่อน เหมือนเป็นการท้าทายว่าการเก็บในกล่องน่ะเอาไม่อยู่หรอก
เป็นการกดดันทางจิตวิทยาอย่างแรงเลยนะคะ
มากครับ ซึ่งแรงกดดันนี้แหละ ที่ผลักให้ณิชาตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ในคืนที่ 3
ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความกลัวมันถึงขีดสุดละ ณิชาตัดสินใจแน่วแน่เลยว่า ต้องกำจัดน้องแก้วทิ้งจริง ๆ จังๆสักที
แล้วเธอทำยังไงคะ
รอจนดึกสงัดเลยครับ แล้วก็แอบเอาลังที่ใส่น้องแก้วเนี่ย ไปทิ้งในถังขยะรวมหน้าปากซอย
โอ้ ทำตามคำเตือนเป๊ะเลย คืออย่าทิ้ง แต่เธอก็ทิ้ง
ใช่ครับ นี่คือการละเมิดคำเตือนนั้นโดยตรงเลย ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ
มาทันทีเลยเหรอคะ
แทบจะทันทีครับ พอกลับเข้าห้อง ล็อกประตูเรียบร้อย ไม่นานก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น
เสียงเคาะธรรมดาหรือเปล่าคะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ มันดังรัวๆถี่ๆ แล้วเสียงมันไม่ใช่เสียงข้อนิ้วเคาะนะสิครับ มันเหมือนเสียงวัตถุเนื้อนุ่มๆ กระแทกประตูซ้ำ
แค่ฟังเสียงก็ขนลุกแล้วค่ะ มันไม่ใช่เสียงคนแน่
ๆ ครับ มันสร้างความรู้สึกหวาดผวาได้ดีมาก เพราะมันแปลก มันไม่ใช่เสียงที่คุณเคย แล้วที่สยองกว่าเสียงเคาะก็คือ
ๆ มีเสียงพูดด้วยเหรอคะ
มีครับ เป็นเสียงเล็กๆ แหลมๆ แหบๆ ลอดประตูมาเลย บอกว่า เปิดให้น้องแก้วเข้าไปสิ
กรี๊ดเลยค่ะแบบนี้ นี่มันหนังผีชัด
ใช่เลยครับ เป็นการยืนยันตัวตนเลยว่า ใครมา แล้วต้องการอะไร ต้องการเข้ามาในห้อง ซึ่งก็เพราะโดนทิ้งไปเมื่อกี้นี่เอง ตามมาติดๆด้วยเสียงลูกบิดประตูหมุน แกรกแกรก
ๆ ทั้งที่ล็อกไว้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ทั้งที่ล็อกไว้แล้ว เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า มีพลังเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ล็อกประตูก็อาจจะเอาไม่อยู่
ตรงนี้คือการตอบโต้โดยตรงต่อการถูกทิ้งเลยนะคะ มันสอดคล้องกับคำเตือนเป๊ะๆเลย
ชัดเจนมากครับ มันสะท้อนพลังของคำเตือน หรืออาจจะเรียกว่าคำสาปก็ได้ ในเรื่องเล่าแนวๆนี้ การละเมิดข้อห้ามมักจะนำไปสู่เรื่องร้ายๆเสมอ แล้วมันก็อาจจะมองในมุมของความผูกพันที่มันบิดเบี้ยวมากๆของน้องแก้วด้วย การถูกทิ้งคือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลย ต้องตอบโต้รุนแรงเพื่อรักษาสถานะเดิมไว้
เหมือนความยึดติดอย่างรุนแรงไม่ยอมปล่อยเลยนะคะ
ครับ คล้ายๆ แนวคิดเรื่องฉุดฉักในภาษาญี่ปุ่นเลย คือยึดติดมากไม่ปล่อยวาง แม้ต้องใช้วิธีที่น่ากลัวก็ตาม
แล้วหลังจากเสียงเคาะ เสียงพูด เสียงลูกบิดหมุน เกิดอะไรขึ้นต่อคะ ประตูเปิดไหม
ประตูถูกกระชากเปิดแง้มออกครับ เผยให้เห็น ดวงตาของน้องแก้ว
ดวงตาที่เป็นกระดุมกับลูกปัดนั่นเหรอคะ
ใช่ครับ กระดุมดำกับลูกปัดสีฟ้า จ้องมองมาจากช่องว่างนั้น พร้อมกับคำพูดที่แบบเย็นเยือกเลย แม่ทิ้งน้องแก้วไม่ได้นะ น้องแก้วกลับมาแล้ว
โอ้ย ฟังแล้วขนลุกสู้เลยค่ะ
มันคือจุดพีคของการคุกคามเลยครับ ตุ๊กตากลับมาในสภาพที่แย่กว่าเดิมด้วยนะ ตัวเปื้อนดิน เปื้อนเศษอาหารจากถังขยะ ยิ่งดูน่าสมเพชปนน่ากลัว แต่ก็ยังดึงดันจะกลับมาหาณิชาให้ได้
แล้วภาพที่บอกว่า น้องแก้วคลานเข้ามาเหรอคะทำไมไม่เดินเข้ามาดีๆ
การคลานนี้น่าสนใจครับ มันอาจจะเน้นย้ำความไม่ปกติของมัน คือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดา แต่เป็นวัตถุที่เคลื่อนไหวด้วยพลังงานลึกลับ การคลานมันสร้างภาพที่ดูน่าเวทนา แต่ก็สยองไปพร้อมกัน มันแสดงถึงความพยายาม ความไม่ยอมแพ้ที่จะกลับมา
แล้วรอยยิ้มล่ะคะ ยังดูใจดีอยู่ไหม
ไม่เลยครับ รอยยิ้มที่เคยดูใจดีตอนแรก ตอนนี้มันบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว ดูน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลย เป็นการเปลี่ยนผ่านจากตุ๊กตาที่อาจจะดูไร้เดียงสา ไปสู่ตัวตนที่แบบ มุ่งร้ายเต็มขั้นแล้ว
แล้วจุดจบของณิชาล่ะคะ เป็นยังไง
เรื่องเล่าบอกว่า ณิชาหายตัวไปหลังจากคืนนั้นครับ ไม่มีใครพบเธออีกเลย
หายไปเฉยๆเลยเหรอคะ
ครับ หายไปอย่างลึกลับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น มันทิ้งปมสุดท้ายที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิมไว้
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
คือเพื่อนข้างห้องนะครับ สงสัยว่าณิชาหายไปไหน เลยเข้ามาดูในห้อง สิ่งที่เขาพบก็คือ ตุ๊กตาผ้าเก่า น้องแก้วตัวเดิมนั่นแหละ นั่งอยู่บนเตียงของณิชา
แล้วมีอะไรผิดปกติกับตุ๊กตาไหมคะ
ดำยาว ซึ่งคาดว่าเป็นผมของณิชานั่นแหละ พันรอบตัวตุ๊กตาไว้แน่นเลยครับ
ปอยผม โห อันนี้คือแบบตอกย้ำเลยนะคะ ว่าอยู่ด้วยกันตลอดไปจริง ๆ แต่เป็นการอยู่ด้วยกันที่น่ากลัวมาก มันเปลี่ยนความหมายความผูกพันไปเลย
ใช่ครับ มันคือบทสรุปที่โคตรจะสยองเลย มันบิดความหมายของความรัก หรือการอยู่ด้วยกันให้กลายเป็นความน่าสะพรึงกลัว ปอยผมที่พันอยู่เนี่ย มันเหมือนสัญลักษณ์ของการครอบครอง การกักขัง หรือการรวมเป็นหนึ่งตามความเชื่อบางอย่างเลย
ทิ้งคำถามไว้เลยนะคะว่า ตกลงน้องแก้วต้องการความรัก หรือต้องการแค่การครอบครองที่ไม่ยอมปล่อยไปไหน
นั่นน่ะสิครับ
ถ้ามองภาพรวมทั้งหมด เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ นอกจากความน่ากลัวล้น
ผมว่าแก่นหลักๆ เลยคือเรื่องความผูกพันที่มันผิดเพี้ยนนะครับ ความต้องการที่จะไม่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งมันเป็นความรู้สึกพื้นฐานมากๆของมนุษย์เรานี่แหละ แต่มันถูกนำเสนอผ่านตุ๊กตาในรูปแบบที่รุนแรง น่ากลัว พอมันถูกปฏิเสธ ถูกทิ้ง มันก็ตอบโต้ด้วยความรุนแรงที่มากขึ้นเรื่อยๆ
มันยังสะท้อนเรื่องพลังของคำเตือน หรือข้อห้ามแปลกๆด้วยนะคะ ที่พอเราไปละโมดเข้าผลลัพธ์มันก็ร้ายแรงจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วก็ยังพาเราไปคิดถึงความเชื่อเรื่องวัตถุหรือตุ๊กตาที่มีวิญญาณสิงอยู่ ซึ่งจริงๆ ก็มีในหลายวัฒนธรรมนะ ตุ๊กตามันเหมือนเป็นตัวแทนมนุษย์ย่อส่วน พอคิดว่ามันมีชีวิตมีเจตนาของตัวเองได้ มันก็เลยทั้งน่าทึ่ง ทั้งน่ากลัว
ประเด็นเรื่องการมองก็น่าสนใจนะคะ ตั้งแต่ที่ตุ๊กตามันจ้องณิชาคืนแรก จนถึงตอนที่จ้องออกมาจากช่องประตูคืนสุดท้าย มันเล่นกับความรู้สึกว่าเราถูกจับตามองตลอดเวลา สูญเสียความเป็นส่วนตัวไปเลย
ครับ เหมือนวัตถุที่เราคิดว่าเราควบคุมได้ มันกลับกลายเป็นผู้สังเกตการณ์หรืออาจจะกลายเป็นผู้ล่าเราซะเอง
แล้วเรื่องนี้ทิ้งคำถามอะไรให้เรากลับไปคิดต่อได้บ้างคะ
คำถามแรกเลยที่หลายคนอาจจะคิดคือ ถ้าณิชายอมรับน้องแก้วแต่แรก ไม่พยายามทิ้งมัน เรื่องมันจะต่างไปไหมนะ น้องแก้วจะยอมอยู่เฉยๆ หรือความน่ากลัวมันจะออกมาในรูปแบบอื่นอยู่ดี
เป็นคำถามเรื่องทางเลือกนะคะ ว่าถ้าเรายอมรับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นโชคชะตาไปเลยจะเป็นยังไง
ครับ หรืออาจจะมองลึกลงไปอีกว่า จริง ๆ แล้วน้องแก้วต้องการอะไรกันแน่ ต้องการอยู่กับคนที่รักมันตลอดไป เพราะรักจริง ๆ แบบบริสุทธิ์แต่ผิดเพี้ยน หรือมันเป็นแค่สัญชาตญาณดิบ ๆ ของการครอบครอง การไม่ยอมสูญเสีย โดยไม่สนความรู้สึกคนอื่นเลย
อืม ก็น่าคิดนะคะ
และสุดท้ายอาจจะลองถามตัวเองดูว่า ความผูกพันที่มันดูน่ากลัวแบบนี้ มันสะท้อนความกลัวอะไรในใจเราลึกๆหรือเปล่า กลัวการถูกทิ้ง กลัวความผูกพันที่มันเข้มข้นไปจนอึดอัด เหมือนถูกกักขัง หรือกลัวสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง แต่สุดท้ายเรากลับควบคุมมันไม่ได้
ค่ะ เรื่องของน้องแก้วนี่ก็ทิ้งแง่มุมพวกนี้ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ น่ากลัวแต่ก็น่าสนใจมากๆค่ะ